สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมทีกับเกม rollercoin เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ยทีวันนี้ไม่อัปเกรดเลยอัปเกรดช้าแท้เออเป็นประจำวันผมยังแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็พอดีผมไปงานข้างนอกมาครับโอเคผมจะมาอัปเดตให้ฟัง กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ก็คือ ประกอบชิ้นส่วน โอเคเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันว่าคุ้มไหมคุ้มหรือเปล่า ก็ มาช่วยช่วยกันนะครับ เราต้องช่วยกันจำเพื่อนๆ ก็คือเครื่องนี้ผมจำได้ มันแปดแสนใช่ไหมแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูราคาในตลาดกัน อ่าเราต้องจำนะ ร้อยหกสิบสามสิบหนึ่งโอเค ไป ร้อยหกสิบสามสิบหนึ่ง ราคาในตลาด ร้อยแปดสิบเก้าเหรียญ ร้อยหกสิบสามสิบหนึ่ง ดูอีกทีดิผมลืมสี <laughs> น่าจะเป็นสีทองนะ โอเค สีทอง ถ้าเราผสมใช่ไหม สีทอง ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบชิ้น เออเดี๋ยวผมเอาเครื่องเลขมาดีกว่า เพื่อความ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาคิดตังค์กัน บวก ชึบร้อยหกสิบสามสิบหนึ่ง โอ้เจอนี้ไปอ้วกแตกเลย สามสิบ เยี่ยม แป๊บนึงนะเพื่อน โอเคมาครับ ร้อยหกสิบเฮ้ยอย่าซื้อนะ สามสิบ มันกดยากแท้ นอนกล้องสิ โอ้เยี่ยม โอ้เยี่ยม คือไงอะเราต้องกดยังไงอะ โอเค ได้แหละ ได้แหละ เราก็มาข้างหน้า กดบวก ร้อยหกสิบ สามสิบ หนึ่ง โอ้โห แม่เจ้า ร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ แล้วเราต้องใช้เหรียญอีกเท่าไหร่เนาะ ไปดูกัน เราต้องใช้เหรียญ สิบ แปดเหรียญ เอ้ย โอเค สิบแปดเหรียญ โอ้ my god เฮ้ย มัวแหละ ผมมัวแหละ ต้องบวกสิบแปดเหรียญดิ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้าแล้วกัน หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า ถ้าเราผสมตอนนี้นะ เออ แต่ถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อ ผมความจำสั้นเหลือเกิน อ๋อ โอเค เพื่อนๆจะได้ถูกลง ห้าเหรียญ ห้า ห้าจุดห้าเหรียญประมาณ เออ ผสมคุ้มกว่านะครับ ถ้าจะเอาเครื่องนี้คือผสมคุ้มกว่า โอเค คลิปนี้ยาวหน่อยนะ เพราะเราจะดูแบบสามเครื่องเลย ไปต่อ โอเค ยี่สิบ สามหนึ่ง สีชมพู ยี่สิบสามหนึ่ง ไป สี่สิบหก จุดสอง โอเคเพื่อนๆ เราจะต้องใช้ ยี่สิบ เพื่อความมั่นใจ ขอดูอีกที โอเค ยี่สิบสามหนึ่ง ยี่สิบ โอ้ สาม ณ ราคาตอนนี้นะครับ ตอนแบบเนี่ย เวลาบนโทรศัพท์มี ก็คือเกือบห้าทุ่มเนี่ย หนึ่ง จะคุ้มไหมเนาะ สี่สิบหกจุดแปดครับ ประมาณนะ สี่สิบหกจุดแปด แล้วค่าผสมอีกอะ ค่าผสมห้าเหรียญ บวก ห้า ห้าสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง โอเค ดูราคาเครื่องนี้ โอเค ตัวนี้ซื้อตลาดคุ้มกว่านะครับ ไม่ต้องผสม ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ โอเค มาตัวต่อไป เอ่อ ชิ้นส่วนน้องสีอะไรอะ มันจะสีเขียวนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่สีฟ้านะ ขอดูอีกทีเพื่อความมั่นใจ มันจะสีฟ้าเลยวะอ๋อ เราไปดูในของผมได้นี่ พอวันนี้ผมทำทำ quest แล้วผมแบบ ผมยังไม่ได้นี่เลยนะ ยังไม่ได้อ๋อผสมไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ขาย ถ้าเป็นสีเขียวอะโอ้แม่เจ้า วันนี้ผมยังไม่ทำ quest เลยนี่ ไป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  เปิดกล่องกัน อืม โอเค ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว เปิดอะไรก็เปิดมาเถอะ สามกล่อง สามร้อยครับ ต้องเปิดได้พันหนึ่งนะ มาผสมอ่ะ อืม สามร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ต้องเปิดอีกหนึ่งอันอยู่ดีแหละ โอเค ครบพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าสิบ โอเค ได้กำไรมาห้าสิบ แล้วก็ ผสมซะ ผสม ผสม เจ็ด สิบ ยี่สิบ คราวนี้เราจะรู้แล้วว่าอันที่สองอ่ะ เขา เป็นสีเขียวหรือสีฟ้า ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยของผมต้องมีนะ เออ ไปเดี๋ยวไปกดรับอันนี้ก่อน จวบ จวบ โอเค ไปดูกัน โอเค น้องน่าจะเป็นสีฟ้านะเดี๋ยว refresh ก่อนทิ้ง อุ้ย สีเขียวครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน น้องเป็นสีเขียวนะครับ โอ้ น้องราคาแค่เจ็ดเหรียญ เจ็ดจุดแปดเหรียญเองอะ อืม เจ็ดจุดแปดเหรียญใช่ไหม คราวนี้ ไปดูชิ้นส่วนกัน ลองดูแบบความคุ้มค่าผมจะพาลุยคำนวณนะครับ สีเขียวเนาะ โอเค ชุบ ร้อยสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โอ้ เอาเรื่องนะ ดูอีกที โอเค เรียงมาเหมือนกัน ร้อยสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ้าว ปิดเฉย ร้อยสิบ หนึ่งร้อย อืม แต่เราหนึ่งร้อยมาทำไมล่ะ เพื่อนเอ้ย เรามาดูกันว่าอะไรมันจะคุ้มค่ากัน <coughs> โอ้ย ผมเหมือนจะไม่สบายนะครับ ขอโทษด้วย เก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบ เฮ้ย เก้าสิบแปดจุดสองเก้า จีไปแปดจุดสอง แปดจุดสาม ศูนย์จุดเก้า บวก ศูนย์จุดเก้า โอเค เก้าจุดหนึ่งตีไปเก้าจุดสองนะครับ เก้าจุดสองว่าเจ็ดกว่าซื้อตลาดคุ้มกว่าครับก็คือ สรุปเลยแล้วกัน ถ้าเป็นตัวนี้ผสมคุ้มกว่าจะถูกกว่าแค่ ห้าจุดห้า เหรียญ ตัวนี้ซื้อในตลาดครับตัวนี้ซื้อในตลาดครับ โอเคเพื่อนๆเราก็คำนวณคร่าวๆแล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้ว่าคุ้มค่าไหมเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูถ้ามีเหรียญเยอะก็จัด แต่ถามว่า ในราคา เออผมดูก่อนนะ ในราคา เจ็ดจุดแปด เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นสามพัน อ๋อมันเป็นแค่แรงขุด อืมผมว่าเพื่อนๆเพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะ นิดเดียวแหละ มันน่าจะหนีกันไม่เยอะนะ ผมเชียร์ตัวเดิมนะครับ เชียร์ตัวเดิมตัวเดียวในเรทนี้นะ เรทประมาณนี้ ผมว่าเพื่อนๆจัดตัวนี้ดีกว่า ไหนเนาะทีเด็ดเราอยู่ไหนเนาะ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด โอ้ย เมื่อเช้ายังเห็นถูกอยู่เลยนี่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่น ได้ราคามันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ครับ มันก็อยู่เนี่ยเจ็ดกว่าเจ็ดกว่าอย่างเงี้ยเพื่อนต้องรอจังหวะซื้อถ้าไปผสมตัวนั้นซื้อตัวนี้ดีกว่าครับ โอเคเพื่อนไว้เจอกัน ถ้ามีกิจกรรมอะไรอัปเดตผมจะพยายามทำให้ไวที่สุดนะแต่พอดีวันนี้ผมอยู่ข้างนอกไง ตอนกิจกรรมมาผมเลยแบบแล้วผมไปธุระไกลด้วยก็เลยแบบไม่ได้ทำให้นะขอโทษด้วยเคเพื่อนถ้าไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามไว้จะได้เวลามีกิจกรรมอะไรผมจะได้ลงเพื่อนๆจะได้รู้ไงจะได้ไม่ตกรถโอเคไว้เจอกัน บ๊ายบาย